MaekMook Family
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาชวินเทวรัตน์อยู่ป .สี่ ทับหนึ่งเลขที่ หก ครับ วันนี้ผมก็จะมาออกกำลังกายครับ
เรามา warm up กันก่อนครับ
ทำอย่างนี้ ยี่สิบ วินาทีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อีกข้างหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ท่าต่อไปครับ ตรงนี้ สิบ รอบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ด้านหลังครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาตรงส่วนขาบ้างครับ ท่าแรก ตรงนี้ สิบ วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกข้างหนึ่งครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
วอร์มอัพเสร็จแล้วเรามาออกกำลังกายกันครับ ท่านี้ ยี่สิบ รอบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ไปนะครับ เท้าใส่เอวแล้วก็โยกเข่าไปข้างหน้านะครับ ยี่สิบ รอบครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
รอบนี้ตบใต้ขา สิบ รอบนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ต่อไปท่านี้ ยี่สิบ รอบนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ท่านี้กระโดดตบสิบรอบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ท่าต่อไปครับ สิบ รอบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ท่าต่อไปครับสิบรอบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ท่าต่อไปนะครับ วิ่งอยู่กับที่ ยี่สิบ วินาที
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ